กลับมา เกาะพะนัง ปีที่ผ่านมาครับ ได้ ชำรุดลงอีกครั้งนะครับ เป็นซอยซีเมนต์นะครับปีที่แล้ว ไม่ได้ผล เท่าไหร่ แตกตัวสุดนะครับ เป็น ทางแนวยาว ทีมงาน อีกลง นะครับ รับกระจอกกระแจกไปนะครับให้เสร็จไป วันนี้เขามาอยู่ที่ ตำบล ทุ่งหลวงพี่น้องตำบลทุ่งหลวง แถวท่าโพนะครับบ้านท่าโพ คันเดิมพี่น้องครับเนี่ย เพิ่งออกไปหมาดๆเลยครับ เจ็ดเจ็ดสองสองพี่น้องเนี่ย ที่บ่าวมัดรีวิวอยู่ที่บ้านพรหมจันทร์นะครับยอดวิวทะลุทลายนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ไม่ได้เอากันลมลงมาจากด้วยโอ้จากรถกระบะครับ เออ ฝุ่นเยอะพี่น้องเนี่ย เออ ปีนี้ใช้อีกลงนะครับ เพราะว่างาน น่าจะเยอะอยู่เนี่ย เอา เอา ตรงนี้แหละครับมันเยอะไปหรือเปล่าหรือว่า จะออกแบบใหม่ ขูด ขูดข้างเดิมนะฮะพี่น้อง แล้วก็เอามาใส่ใหม่ เอาของเก่าออกไปก่อน เพราะว่าจะซอยซีเมนต์แน่เลย อัดลูกรังใหม่ครับอัดให้แน่น เอ๊ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองนี่อยู่บ่อดินนะพี่น้องเนี่ย เราอยู่บ่อหินนะครับ อ่าเคยถ่ายทำไปแล้วครับ สองครั้งสามครั้งตรงตรงนี้ครับ ผมจีหกฟันนะพี่น้องเนี่ย เอส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ครับตัวนี้สำหรับขุดหินโดยตรงเลย งานหินนี่ชอบมากเลย เออ ลมโกรก เย็นสวยๆเลยพี่น้องครับ อ้าวอย่ามาทางผีได้ไหมหรอ โอ้โอ้โอ้ อืม นี่ แถวแถวหน้าเขื่อนนะครับบ้านท่าโพนะครับ อีกลงนี่ก็ไปหลายที่นะพี่น้องสำนักงานใหญ่ ก็โพนทองนะครับใกล้สี่แยกไฟแดง อืม เออเออเออโอ้ <laughs> เอาเอาไปใส่หลุมตรงนั้นก่อน เอาถอยครับทิศถอย ถอย มาเลย เออบอกให้มาไม่มานะ มาแต่ตลาดเนี่ยเลย ถนนก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับพี่น้อง ช่วงนาวีนะครับ บ้านนาวี ศรีวิไล ซอยซีเมนต์เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ แสดงว่า ปีหน้านี่ไม่แน่เอาปีนี้ไม่แน่นะครับน้ำอาจจะมาครั้งใหญ่นะพี่น้องครับ ดูสัญญาณหนาวนานเหลือเกินนะครับ อ๋อได้ขูด ขูดไหลไหลไหล ไหลถนนนะพี่น้อง ตรงตรงเอ่อ ลาดยางไม่ได้ขูดนะครับ เพราะว่าจะจะเสริมเอ่อ ลูกรัง อัดอัดให้แน่นนะครับพี่น้อง อ่ะมาแล้วเจ้าบท เดี๋ยวบอมัดต้องไปขยับรถครับ กี่นาทีแล้วพี่น้อง อ่ะเก้านาทีกว่าแล้วเอาสักสิบห้านาที อืม อืม เทไม่ไกลพี่น้องตรงท้ายรถบอมัดน่ะ เดี๋ยวต้องไปขยับรถมาละ อืม เออ อืม ขอบคุณสำหรับการรับชม วันนี้ก็มาไกลอยู่ครับ ไปทำธุระนะครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เลาะเลาะออกทางลัดมาครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมชมเพื่อความบันเทิงและปลอดภัยเท่านั้น คันนี้ทะเบียนสวยพี่น้อง เจ็ดเจ็ดสองสอง ฝากกดติดตาม ดินกรอบ